ได้กล่าวเปิดกิจกรรมแสดงเจตจำนงสุจริตในการบริหารงาน และร่วมปฏิญาณแสดงเจตนารมณ์ร่วมต้านการทุจริตคอร์รัปชันในครั้งนี้ สืบเนื่องจากสำ
สัยทัศน์ของเทศบาลตำบลทับมา บริหารยึดหลักธรรมาภิบาล
เนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ และเป็นการป้องกัน
ราชการและพนักงานเทศบาลตำบลทับมาทุกท่าน ดิฉันนางสาวเรวียา ขจิตเนติธรรม ปลัดการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยจะปฏิบัติและกำหนดเป็นนโยบายเพื่อให้บุคหนึ่งด้านความโปร่งใสจะปฏิบัติราชการโดยให้ความสำคัญ และเปิดโอกาสให้ผู้มีการดำเนินกิจกรรมทุกรูปแบบ และเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างในทุกขั้นตอนการเอื้อประโยชน์รับสินบน 4. ด้านวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กร
งานให้เราทั้งหมดเลยนะคะ เป็นการประกาศเจตนารมณ์ของทางเทศบาลตำบลทับมานะคะ ท่านใดพบเห็นการทุจริตการประพฤติมิชอบนะคะ ของผู้บริหารข้าราชการพนักงาน .go.th ค่ะ ขออนุญาตให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพนะคะ ด้านหน้าครบถ้วนเราจะสามารถที่จะแจ้งช่องทางได้เป็นข้อมูลลับ แต่สามารถที่จะติดตามแล้วก็ ดำเนินการได้นะคะ โดยเราจะถ่ายรูปตั้งแต่ด้านหน้าถนนยิง ไปที่บริเวณสำนักงานย้ายมุมนะคะ ขออนุญาตนะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะ ขออนุญาตหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็มาเพื่อที่จะให้มีกำลังและแข็งแรงนะคะ การต่อต้านครั้งนี้เทศบาลตำบลทับการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ มีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะคะ ขออนุญาตแจ้งเรียบร้อยนะคะ เย่ได้ไหมคะ
เย่เลยเย่ได้ไหม
เย่ได้ไหมคะ
ไป
นับ3ค่ะ
เย่ โอเคค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อน